อร่อยรสชาติอร่อย วันนี้ มาทาน วัดราษฎร์coffee ซึ่งเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่ ก็รสชาติก็อร่อยดี เป็น วันนี้ภรรยาก็ทาน ด้วยความอร่อย รสชาติดี ก็ ใครๆอยากทานกาแฟที่มีรสชาติ กาแฟแท้ๆก็มารับประทานได้ที่ วัดราษฎร์coffee อร่อยครับผม ก็เลยเข้ามา ทานกาแฟวัดราษฎร์ ก็ น่าแล้วน่าอร่อย กำลังทาน <laughs> ยิ้มเลยครับผม กำลังทาน ขนมอร่อยของร้านกาแฟวัดราษฎร์ และนอกจากนี้ก็ยังซื้อหมูสะเต๊ะ ซึ่งเป็น สูตรโบราณ ก็ ชุดแล้วก็ไม่แพง10ไม้60 บาทหมูสะเต๊ะสูตรโบราณของลุงจิต ก็ซื้อไปสอง ก็ถ้าทานได้ทานทีก็คงจะอร่อยแน่นอน ใครอยากทานกาแฟ วัดราษฎร์coffee ก็เชิญมาได้ผม รสชาติอร่อย